ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้ครับเป็นวิเคราะห์ประจำวันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็ แสบอีกเหมือนเดิมทองคำกลับมาที่เดิมหลังจากที่นันฟอร์มออกมานะครับทิ้งตัวลงมาแล้วก็ถูกซื้อกลับมาแต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีสัญญาณการเตือนการกลับตัวขึ้น ที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราได้ไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนะครับส่วนใครที่มารับชมกันครั้งแรกครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับหรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับนะก็ทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับนะแอดมินยังไงรบกวนขอคอมเมนต์ลิงก์เข้ากลุ่มกันให้สักนิดหนึ่งนะครับนะ ปักหมุดไว้ให้หน่อยนะครับนะอ่ะโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์สำหรับวันนี้ดีกว่าครับก็ ก่อนอื่นต้องกลับมามองที่ภาพใหญ่กันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับก็ สัปดาห์นี้เราต้องพูดถึง detail ของภาพเดือนกันด้วย หลังจากที่จบเดือนมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องมาดูสัญญาณที่เกิดขึ้นต่างๆว่ามีสัญญาณการเตือนใดๆเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอนิยามมันก่อนเลยนะครับก็สำหรับเทรนด์ที่เราเล่นกันอยู่จริงๆนะครับคือเทรนด์นี้คือเทรนด์ week นะครับนะซึ่งเทรนด์ week ตัวนี้ผมได้แบ่งกันเอาไว้นะครับก็คือด้านบนสุดเส้นด้านบนสุดเนี่ยผมขอเรียกมันว่า W1 นะครับเส้นนี้นะครับคู่นี้2เส้นนี้ ผมเรียกว่า W2 W3 W4 และ W5 นะครับเน้นที่เส้นนะครับไม่ได้ที่ระดับราคานะเน้นที่เส้นนะครับ ก็แบ่งเป็น W1 2 3 4 5 นะครับอาจจะได้เห็นกันตลอดทั้งสัปดาห์ผมจะพูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับทั้ง W1 2 3 4 อะไรพวกนี้แหละนะครับเพราะนั้นถ้าใครไปฟังระหว่างสัปดาห์ถ้ามาชมกันครั้งแรกวันนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสัปดาห์ถ้าตามดูแล้วได้ยิน W1 2 อะไรพวกนี้จะได้ไม่งงนะครับนะก็พูดถึงตัวนี้ไว้ก่อนซึ่งเป็นเทรนด์หลักที่เราใช้ในการเล่นนะครับไม่ได้เล่นถึงเทรนด์เดือนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเทรนด์เดือนในระยะที่ต้องบอกว่าเป็น megatrend เนี่ยอาจจะยังอยู่ในภาพของการขึ้นเพราะนั้น อาจจะเป็นการพักฐานขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เล่นยาวถึงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนด์ยังเป็นลักษณะต้องบอกว่าเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นผมจะยังให้น้ำหนักของการลงซะมากกว่าเราไม่ได้เล่นขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับอันนี้จะใหญ่เกินไปนะเพราะฉะนั้นเราเล่นแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักของการลงซะมากกว่า ล่าสุดเดือนที่เพิ่งจบมาครับที่เราติดตามกันในการทดสอบในส่วนของ W1 ต้องบอกว่า ทดสอบและกลับตัวอย่างที่เราได้คาดกันไว้นะครับเพราะนั้นส่งสัญญาณกลับตัวมาเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับนะต้องบอกว่าเดือนมกราที่เพิ่งจบมาเป็นสัญญาณกลับตัวของการลงและเกิดขึ้นในตำแหน่งที่น่าสนใจครับคือส่วนของ W1 ครับ ซึ่งเป็นต้านและเป็นแนวต้านสำคัญด้วย นะครับสำหรับ W1 เพราะฉะนั้นผมยังให้ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นของเดือน กุมภาว่าจะยังมีโอกาสปิดแดงหรือปิดในแดนลบกันได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องติดตาม นะครับต้องติดตามครับว่า กระบวนการการลงของมันจะไปในลักษณะ กระบวนท่าไหนนะครับเดี๋ยวขอดูสัปดาห์ก่อนสักนิดหนึ่งครับว่าเหลือกี่สัปดาห์นั้นนี้1 2 3 สัปดาห์นะครับก็ยังเหลืออีก3แท่งต้องบอกว่าเหลือ3แท่งสัปดาห์แรกเล่นกันไปแล้วก็คือ4 ถึง 7ที่ผ่านมาใช่ไหม4 5 6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมดูวันที่นิดนึงเหมือน วันที่1 ถึง 4ที่ผ่านมานะครับ31 ถึง 4ที่ผ่านมา31 ถึง 4ที่ผ่านมาเนี่ยนับเป็นสัปดาห์แรกละเพราะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์ที่2ก็คือ4 ถึง 7เนี่ยสัปดาห์ที่2นะครับนะเอาเป็นว่ายังเหลืออีก3สัปดาห์ที่จะปิดแท่ง นะครับก็เอาเป็นว่าสัปดาห์แรกปิดบวกมาแล้ว เพราะฉะนั้นในสัปดาห์2 3และ4คาดการไว้ยังไงต้องบอกว่าจริงๆผมได้เกริ่นกันเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าปิดมาแบบนี้เนี่ยผมมอง pattern การวิ่ง ตอนนี้ต้องมองว่าเหลือ pattern เดียวครับก็คือการยกตัวย่อตัวก่อนนะครับ สัปดาห์1สัปดาห์2อาจจะยังมีโอกาสยกตัวได้หรือออกหน้า sideway นะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าภาพรวมของ1 2 3และ4เนี่ยต้องบอกว่า sideway sideway แล้วก็ ให้เป็นภาพแบบนี้นะครับก็คืออาจจะ sideway ในช่วง1 ถึง 2 สัปดาห์แรกแล้วก็ไปปรับตัวลงกันช่วงปลายเดือนนะครับ อาจจะปิดมาแบบนี้ก็ได้แล้วสัปดาห์3และ4แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะยังเป็นการยกต่อ แล้ว3กลับตัวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า pattern ที่เรามองกันในช่วงเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าพักตัวก่อนในช่วงต้นเดือนแรกนะครับซึ่งได้เปิดสัปดาห์แรกมาแล้วว่ามันปิดบวกมาแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมองภาพของการ sideway ครับก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาจับจังหวะไล่กันในช่วงปลายเดือน อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าพักเลยครับ ราคาพักตัวมาแบบนี้ต้องบอกว่าพักเลยครับ นะอาจจะแค่ sideway ขอเป็นแค่ sideway ก็โอเคแล้วครับนะเพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวแผนกลยุทธ์การเล่นแบบลักษณะของการ sideway นะครับถึงลงเอาไว้ผมให้น้ำหนักสองทาง นะครับยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปในทิศทางว่าจะกลับขึ้นมานะครับเพราะว่ายังไม่เห็นสัญญาณที่ชัดเจนนะครับในภาพของ week แม้สัปดาห์ที่ผ่านมาจะปิดบวกนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นการบวกที่ไม่ได้ส่งสัญญาณที่แรงจนกระทั่งมีผลในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการปิดบวกเพื่อพักฐานเท่านั้นนะครับจากภาพที่ดูมาล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายต้องพูดถึงเป้าหมายของแท่งเดือนเนี่ยต้องบอกว่าผมมองแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นจุดที่จะพึงพอใจเนี่ยอยู่แถวๆ1760เพราะนั้นนี่คือภาพทั้งเดือนนะครับ ภาพทั้งเดือนยังให้น้ำหนักปิดแถวๆ1760เดี๋ยวก็ต้องดูครับว่า1760เดือนนี้จะได้เห็นไหมนะครับถ้าเกิดได้เห็นไวปลายเดือนต้องระวังแต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงปลายเดือนแล้วยืน1760ได้มีโอกาสไปต่อได้ครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูภาพในระยะสั้นที่จะมีการยกพักฐาน W2 แล้วลงต่ออะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ราคาในช่วงสัปดาห์ที่2 3 และ 4 ทรงตัวแล้วก็ยกปรับตัวกลับลงมาให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปดูฟอร์มดูอะไรต่างๆอีกหลายอย่างเลยนะครับที่จะต้องมองเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่ได้บอกเอาไว้นะครับมาที่ภาพของสัปดาห์นะครับ สัปดาห์อย่างที่บอกสัปดาห์แรกบวกมาแบบนี้สัปดาห์หน้าครับ ในการที่บวกมาแบบนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้ามีโอกาส sideway แบบนี้ได้ ผมให้น้ำหนักการปิดราคาเนี่ยค่อนข้างจะเป็น sideway นะครับหรือถ้าเกิดพูดในมุมของแท่งเทียนก็อาจจะปิดในลักษณะของ doji นะครับอันนี้คือน้ำหนักของสัปดาห์นี้ ก็คือมองภาพว่าเป็น sideway เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้แผนใช้กลยุทธ์ในการเล่น sideway หรือกลยุทธ์ในการเล่นในกรอบสำหรับสัปดาห์นี้ ซะมากกว่า นะครับก็ต้องปรับกลยุทธ์ยังถ้าเกิดไปวางแผนเทรดในระยะ4ชั่วโมงก็ยังไม่ต้องใช้กลยุทธ์ของการไล่เทรนด์ เข้ามานะครับอันนี้คือภาพของสัปดาห์นี้สำหรับคนที่วางแผนเล่นในสัปดาห์นะครับซึ่ง มันอาจจะยกตัวปรับตัวขึ้นไปก็ได้จุดสำคัญประเด็นสำคัญนะครับแนวต้านที่สำคัญคือ1820ไม่ควรเกินนี้1820เป็นจุดที่เป็นการ retest นะครับเป็นการกลับไปทดสอบของ Trend Day อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องดูครับว่าหลังจากทดสอบ Trend Day อาจจะไปหรือไม่ไปทดสอบก็ได้นะครับจะออกพฤติกรรมออกอาการแบบไหนนะครับคือเส้นนี้นะครับนี่คือภาพทั้งสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสัปดาห์หน้า อาจจะ ยกสมมุตินะครับอาจจะยกก็ได้ขึ้นมา retest ก็ได้แล้วก็ทุบกลับ แบบนี้ก็ได้ นะครับเพราะพฤติกรรมของการ sideway มีหลายรูปแบบ ต้องบอกงี้ ผมจะไม่วาง pattern ของสัปดาห์นี้เพราะว่า pattern อย่างที่บอกถ้าเรามาเจอสัปดาห์ sideway วาง pattern ยากครับ มันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะมา ทรงนี้ หรืออาจจะมาทรงนี้ก็ได้ มันหลายรูปแบบต้องบอกว่าในภาพของการ sideway เนี่ยหลายรูปแบบซึ่งจะเก็งและประมาณการหรือวิเคราะห์ค่อนข้างยากสำหรับตลาด sideway นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่าถ้าเจอ sideway เนี่ยมันจะเล่นในกรอบแหละเพราะนั้นเราต้องหากรอบให้เจอว่าราคาเล่นกับตรงไหนอยู่ นะครับซึ่งกรอบเราได้คุยกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับกรอบชุดแรกนะครับผมให้ที่1805ครับถึง1790นะนี่คือกรอบหนึ่งนะครับที่เรามองกันเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา กรอบอีกชุดหนึ่งคือตั้งแต่1805ครับถึง1820ครับ นี่คือกรอบอีกชุดหนึ่งที่มองเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นทั้งสองกรอบนี้ต้องรอดูครับว่าราคาจะปรับตัวขึ้นมายืนได้ไหมในวันจันทร์สมมุติถ้าวันจันทร์ปรับตัวขึ้นมายืนได้จะมีแนวต้านอยู่แถวๆ1820นะครับคือต้านถัดไปเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมายืนต้องใช้กลยุทธ์ที่ต้องบอกว่าใช้1805เป็นรับแล้วก็1820เป็นต้านเล่นในกรอบนี้นะครับถ้าราคาขึ้นมายืนจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องบอกว่าเป็นจุด buy นะครับจุดด้านบนคือจุด sell นะครับใช้กลยุทธ์เล่นในกรอบแบบนี้ไปก่อน นะครับแต่ถ้าสมมติราคายืน1805ไม่ได้นะครับ1805ถึงต้องบอกว่า1805ถึง1810นะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับมันมีแกลบตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเอาว่าเมนวางไว้1805ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้ายืนไม่ได้นะครับ ถ้ายืนไม่ได้ราคาอาจจะลงมาเล่นที่กรอบล่างแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเล่นกรอบนี้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคายังไม่ถึงขนาดหลุด 1790อย่าเพิ่งรีบดีใจว่าลง พฤติกรรมตัวนี้จริงๆเราเห็นว่ามันแสบมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วถูกไหม เมื่อวานก็คิดว่าnon-farm ทั้งทีนะครับ ลงแล้วก็ลงเลยไม่ซื้อกลับ นะครับผมยังแซวกันอยู่ในห้องเมื่อวานถ้าตลาดขนาดนี้ต้องเลิกเล่นนะ <laughs> วางไม่ได้นะครับวางไม่ได้นะครับก็ แต่จริงๆผมมองภาพใหญ่อยู่แล้วไม่ได้ซื้อขายใน time frame สั้นวันนั้นอาจจะไม่ได้เจ็บตัวอะไรแค่เสียดายครับแค่เสียดายที่มันยังไม่ไปสักทียัง sideway กลับขึ้นมาอีกนะครับนะเอาเป็นว่าภาพของสัปดาห์หน้าผมขอยังไม่วางแล้วกันว่าจะลงก่อน แล้วกลับมาขึ้นปิด ตรงนี้ หรือจะขึ้นก่อน แล้วกลับมาลงปิดด้านล่าง เกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของการ sideway คือเอาเป็นว่าราคาเปิดแถวนี้ผมคิดว่ามันก็จะแกว่งขึ้นแกว่งลงแถวนี้แหละอาจจะล่างก่อนหรือบนก่อนยังไงไม่รู้แหละแต่คิดว่าจะปิดแถวแถว17ขออภัยครับ1810ถึง1805คิดว่าจะมาปิดในโซนแถวนี้แหละคงไม่ได้ไปไหนไกลแหละครับแต่อาจจะเหวี่ยงให้ตื่นเต้นสักนิดหนึ่ง สำหรับสัปดาห์หน้า นะครับนะก็เดี๋ยวต้องไปดูผมว่าต้องมีการปรับแผนกันวันต่อวันเลยแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครที่มาชมกันก็ต้องคอยติดตามกันหน่อยนะครับอาจจะต้องหากรอบราคากันให้เจอแหละว่าราคาเล่นกรอบไหนนะครับนี่มาดูในส่วนของ ในภาพของเล็กๆบ้างสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆ1805มันจะอยู่ประมาณนี้ถูกไหมแต่ว่า อันนี้มันคือภาพของ day ครับ1805ที่มันมีการ fall ครับ มันมีการ fall ขึ้นไปอยู่บ้างก็เป็น gap อย่างที่ผมบอกมันเป็น gap อยู่ตรงเนี้ยถึง1810นะครับที่มันแบบเหมือนจะยืนแต่ก็ยืนไม่ได้ก็ถูกทุบลงมาทุกวันเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันกำลังเล่นกับต้าน day ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหากราคาขึ้นมายืนแล้วแบบล้นมาบ้างแล้วเจอสัญญาณกลับตัวนะครับก็ระวังว่าวันของวันนั้นน่ะจะกลับลงมาปิดแถวๆ1805นี่แหละเพราะนั้นตรงนี้เป็นต้านตรงนี้อยู่นะครับแต่ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วที่เรามองว่าจะเล่น sideway ในกรอบ1805ถึง1820อาจจะต้องมองยังไงอาจจะต้องเห็น body การขึ้นมายืนนะครับหรือต้องยอมตกรถไปสักชุดหนึ่งให้เห็นก่อนว่าราคาเนี่ยยกตัวขึ้นมา ยกตัวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปหาจังหวะเล่นกันข้างบนเนี่ยคือจริงๆมันต้านจะเริ่มตั้งแต่1805 1815นะครับสำหรับต้านด้านบนนะครับ1815นะครับถึง1820นะครับเป็น gap เป็น loop ลักษณะคล้ายๆกับ1805ถึง1810ตรงนี้แหละเป็น gap เป็นต้านตรงนี้อยู่นะครับนะที่มองเอาไว้เพราะฉะนั้นจุดกลับตัวเนี่ยอาจจะเริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่แถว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 สัก15นะครับ ถึง20แถวเนี้ย คิดว่าจะเป็นต้าน นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูครับว่ายืนแบบไหนจันนี้ยืนไหมสมมติถ้าจันยืนก็ต้องมองแล้วครับว่าจะมีโอกาสขึ้นไป retest หรือทดสอบหลังเทรนนะครับของ Time Frame Day นะครับ ต้องบอกว่าราคาผมไม่สามารถระบุเป๊ะๆได้ต้องบอกงี้เพราะอะไรผมเล่นกับ trend line ต้องบอกผมเล่นกับ trend line นะครับราคามันอาจจะมีการปรับได้ในแต่ละวันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรออัปเดตในช่วงของวันวันนั้นครับว่าราคามันจะไปอยู่เท่าไหร่นะครับเอ๊ะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันจันทร์มันยืนขึ้นมาอ่ะสมมติวันจันทร์เราเห็นยืนแบบนี้ครับ ก็ต้องระวังครับการทดสอบหลังเทรนก็อยู่แถวแถว1815ถึง1820แถวนี้นะครับก็เป็นการทดสอบหลังเทรนอีกครั้งหนึ่งอาจจะทดสอบแล้วทุบมาพุธพฤหัส หรือศุกร์ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองให้เป็น cycle นี้เอาไว้ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่ยืนก็คือเล่นล่างก่อนแล้ว จะกลับมาบน คิดว่า นะครับ แต่ถ้าเล่นล่างก่อน ต้องมาตามดูครับว่า สมมุติเล่นล่างลงมาลึก แล้วยกตัวน้อย แบบนี้ อาจจะต้องมองครับว่าเอ้ยจะเป็นการสร้างเทรนหรือเปล่า เพื่อปรับตัวลงหรือยังนะครับคือเอาง่ายๆว่า เดิมที่เราคุยกันนะครับเราคุยกันไว้ว่าสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สอง มันคือการพักฐาน ถูกไหมเพราะนั้นกระบวนการของการพักฐานมันมีหลายรูปแบบพักฐานแบบไซด์เวย์ออกข้างไปเลย พักฐานแบบเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีหลายรูปแบบอีกสามเหลี่ยมปากเปิดหรือเปล่า นี่ก็คือกระบวนการของการพักฐาน เพราะฉะนั้นมันอาจจะพักต่อเหวี่ยงต่ออีกสัปดาห์หนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ปรับตัวลงก็ได้ เพราะกระบวนการของการพักฐานถ้าไปศึกษาพฤติกรรมการพักฐานมันมีหลายรูปแบบนะครับแต่เอาเป็นว่าสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองอย่าเพิ่งไปคาดหวังหรือไปหาเทรนอะไรกับมันมาก เดี๋ยวรอดูทรงอีกสัปดาห์หนึ่งครับแล้วดูว่ามันสร้างทางในการลงเนี่ยมาแบบไหนเพราะว่าในภาพรวมของเดือนเรามองว่า น้ำหนักคือทางลงถูกไหมครับมีโอกาสที่จะลงต่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไปรอดูไปหาจังหวะไปดูเทรนด์ในช่วงสัปดาห์ที่3และสัปดาห์ที่4ว่าจะเริ่มต้นมาแบบไหนเริ่มต้นเทรนด์แบบไหน นะครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงพักฐาน เลี่ยงได้เลี่ยงใครเล่นสั้นต้องบอกว่าหากรอบดีๆวางกรอบระยะดีๆใช้กลยุทธ์ short ที่ต้านนะครับ buy ที่รับ นะครับใช้กลยุทธ์นั้นไปก่อนรับแบ่งเป็น2 section หลักๆนะครับ2 section นี้ก็ต้องเดี๋ยวไปวางกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้คือภาพรวมทั้งสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าที่คาดเอาไว้นะครับ ลดความเสี่ยงได้ดีที่สุดสำหรับสัปดาห์หน้านะครับในภาพของ4ชั่วโมงก็ต้องบอกว่า เราเห็นการย่ำฐานเนี่ยแถวแถว W2 เนี่ย2ครั้งละ ต้องบอกว่า3ครั้งแล้วด้วยซ้ำสำหรับการทดสอบตรงนี้แต่เอาครับตรงนี้คือจุดที่ต้องบอกว่าเป็นแนวรับแล้วเราคาดว่าเป็นจุดพักฐานอยู่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ในภาพรวมทั้งหมดทั้ง section เนี่ยเรามองภาพของการลงเพราะฉะนั้นผมจะมองในนัยยะของการ retest ต้านการทดสอบต้านขึ้นแล้วไม่ผ่านซะมากกว่า นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะติดอีกแค่ไหนขึ้นมาแล้วติดอีกผมก็ต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักทาง short อยู่เรื่อยๆแหละครับสำหรับช่วงนี้นะจนกว่าที่จะ เห็นว่า มันไม่เอาแล้วจริงๆนะครับการไม่เอาแล้วจริงๆเดี๋ยวต้องมีหลายปัจจัยแหละไม่ว่าจะเป็นแท่งเดือนไม่สามารถพลิกกลับลงมาได้หรือใดๆก็ตามนะครับนะเดี๋ยวค่อยไปพิจารณากันไป section ไปแต่ละ section ละกันช่วงนี้ยังผันผวนยังไม่เห็นทางที่ชัดเจนแต่ภาพใหญ่สรุปทั้งเดือนยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงครับสำหรับราคาทองคำนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวจะไปในส่วนของ Bitcoin แล้วก็ค่าเงินกันสักนิดหนึ่งนะครับ